มานี่
เออจีท้ายไปเอา
บูมมา
ไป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 ถ่าย
เอาไออีน้อยๆบอกน้อยๆนะ
จะเอาถ่าย
เอาก็เป็นชุดเป็นหยังกันไปให้มันเป็นเอาไม้ละเบิ่งเกมก่อน
เอา ไปแอร์ไลน์ไปถ่ายรูป
เอาเพิ่มก็ได้เอาเพิ่ม
โอเค หนึ่งเอาน้องไว้ก่อนเอาโอเคเอาให้ยายอุ้ม
เยอะ
น้องมันตาตูบอยู่
แต่ว่า birthday ของหนู
หนึ่งสองสามอันมาหนึ่งสอง
ฮะ เฮ้ยผู้เฮ็ดกล้องก็จะเฝ้าหลายเฮ็ดเสียเฮ็ดผ่านงานกันแน่
เอา
อ่ะลูกอ่ะ
แอร์ไลน์ยิ้มหนึ่งสองสาม
อ่ะ เอาตา ตาลิชาติมา
ยาย You get okay, Daddy go stand right there by ไฟฟ้า
เอาบักอันนี้เป็นหยังล่ะ
Okay, you want Daddy to hold you? Okay.
เอาแล้วสิว่าได้สวย
One, two, hand, Daddy, turn around. One, two, three. Okay. One, two, three. Okay, it's good.
อะไรเตะบังให้แม่จะทายให้เธอบ่นี่
Yo!
มาแอร์ไลน์
อ่ะ
Let's go sit there. I need to
ไปตาไปไป
Yo!
I can't just different
Yo!
ไปยืนลูกละแล้วก็เข้า
color. Better.
Yo!
บุญงามเลยเนี่ยไปเข้าหาเอาดี
สายฟ้า
Yo!
กว่าเตะ
ไป ไปฟ้า
We're opening gifts!
เข้าไป
เอาเร็วเร็วเร็ว
เอาฟ้าก่อนแต่ไหนฟ้าก่อน
เอาหันหน้าดีๆเร็วเร็วเอาก่อนแอร์ไลน์
ฮะ
อ้า เอา
เอาใหม่ลูก ได้แล้วตีเนาะ
เฮ้ย
เอาดูกล้องดูกล้องหนึ่ง สองสามแล้วได้แล้ว
ไป
ไปโอเคไปบักลาเข้าไปในหันก่อนบักลาเข้าไปในเฟรมหันก่อนบูม
มาไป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 
We need more.
มอมอมอ
เอาบักงอนไปขี่อยู่
More
<laughs> เอ มาให้แม่ไปยืนจากกันได้ไอ้บูมมาถ่าย อุ้ยวิดีโอกับถ่ายไปน้ำตัว
ไทย
เออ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 จุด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 อันเนี้ยเนี้ยเนี้ยเอา
No, no, no.
อันเนี้ยเนี้ยเนี้ย
Mama.
หนึ่งสองสาม
ได้แล้วเนาะเอาละ ยังบักงอนหาหัวงอน
Merry Christmas.
เบิ่งก่อน เอาเพิ่งได้ 2 นาทีเลยเหรอลูกเพิ่งได้2
Okay, where Podihan you
นาที